นี่ไงต้นกล้วยก็มีอะไรก็มีครบหมดเลยอะ ครูให้เอาอะไรไปบ้างคะดีไซน์ดูก่อน
ใบตอง ท่อนกล้วย เข็มหมุดดอกไม้ธูปเทียน
โอเคอะเลือกเลยมีครบหมดอะเอานี่ก่อน ลูกเอาท่อนกล้วยก่อน ไม่ต้องเอาอันใหญ่มากเพราะว่าถ้าอันใหญ่เราก็ต้องทำเยอะอะเอาแบบนี่ไหม กลางๆอันนี้ก็เล็กไป ได้อันนั้นก็ได้อันนี้กลมกว่าไหมอะ ได้อันไหนก็ได้เลือกเลยค่ะ อ่ะนี่คุณครูให้เตรียมอุปกรณ์ไปทำกระทงที่โรงเรียนวันจันทร์นะทุกคน วันนี้เราก็เลยต้องมาซื้อกันที่ตลาดเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปลอยกระทงเลือกเลยค่ะไหนก็ได้ลูกเหมือนกันอันนี้แหละ กลางๆเนี่ย <laughs> ถ้าอันใหญ่หนูก็ต้องทำเยอะนะไม่พอมันมีใบตองมีอะไรปุ๊บมันจะดูใหญ่ขึ้น ก็ประมาณนี้แหละเนี่ย อ่ะ ไป
ตอง
แล้วใบตองหนึ่งมัดหรือว่าจะอันนี้มาอันนี้ใหญ่กว่าเดิม อันนี้ใหญ่กว่านิดนึงเอาไหมล่ะ เอาไหนอ่ะจับไป ใบตอง
เอา
พอแล้ว
สองอันเสือ
แล้วก็อะไรอันนี้อะไรคะ
ไม่พอเหรอสองอันอ่ะ
เข็มหมุดพอแล้วลูกแค่ไม่กี่กีบเนี่ยลูก <laughs> ใบท่อนกล้วยเข็มหมุดใบตองดอกไม้อยู่ฝั่งหนูลูกหนุน เอาดอกอะไร มาเอาดอกอะไรก็ได้เขาไม่ได้จำกัดดาวเรืองก็ได้
ดาวเรือง
เอาไปใส่ตรงกลางอ่ะ มีดาวเรืองเป็นแบบนี้เป็นชุดเอาไปใส่ตรงกลางกระทงอ่ะเนี่ย
มันต้องใช้เยอะนะ มันใช้นิดเดียว
อ่ะ ก็ถ้าเราเอาใบตองใหญ่มันก็จะใช้หนูลองหาดูกระทงสิ นี่แหละแบบนี้แหละสองถุงก็พอแล้วมั้ง
ก็ไม่ต้องใช้เยอะนะนี่ก็ใช้ดอกนี่ก็
หรือว่าจะดอกแบบนี้ล่ะลูกเนี่ยอยู่ที่เราก็แล้วแต่เรา แต่แบบนี้ เนี่ยใช่มันใช้นิดเดียวลูก หนูลอง search ก่อนกระทงอ่ะที่จริงเราต้องคิดไว้ก่อนว่าเราจะทำแบบไหน แล้วเราจะเอาดอกอะไรไว้ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยกระทงใบตอง search สิ เราจะได้นี่ถูกว่า
แล้วทำไมมันโผล่มาตรงหน้า
ไหน รูปภาพสิเลือกที่เป็นรูปภาพหรออันนี้มันยากหนูทำไม่ได้หรอกมันแบบพวกง่ายๆสิ
นี่ไง หมายถึงหาอะไรดอกตรงกลาง
เนี่ยก็คล้ายๆอย่างเขาอย่างนี้ก็ได้ให้มันมีสองสีอะ สีขาวข้างนอกสีม่วงข้างในอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
อันนั้นก็สวยนะ
ก็แล้วแต่ คือเราก็เล่นชั้นเหมือนเขาก็ได้แต่เราก็เอา ดอกนี้ก็ได้หรือดอกดาวเรืองก็ได้ก็แล้วแต่หนูเลย
นี่สวย
เอาไหมล่ะเขาย้อมสีเอาไหมล่ะ สีขาวชั้นหนึ่งสีแดงชั้นหนึ่งหรือว่าสีนี่ชั้นหนึ่งเอาไหมล่ะ
อันนี้ย้อม
ดีไซน์แบบไหนคะ เอาสีขาวมัดนึงไม่ว่าสีขาวมันตัดกับสีเขียวใบตองสวยดี สีขาวมันตัดกับสีเขียวไงมันจะสวย อีกสีหนึ่งเอาสีอะไร ใช่ถ้าอันนี้มันอาจจะไม่ค่อยตัดกับใบตองไงสีฟ้า มันสวยแต่ว่าพอไปอยู่ในกระทงมันอาจจะแบบไม่ค่อยตัด นี่ไหมล่ะ สีฟ้าก็ได้นะพูดถึงอะ
สีฟ้าก็แปลกแล้วไม่เหมือน
สีฟ้าก็สวยนะเอาไหมล่ะ
ไม่ได้ย้อมหรอกจ้ะย้อมก็
ไม่รู้ ดูดสีดูดเห็นไหมล่ะดูดน้ำที่เป็นสีไป เอาสีอะไรอะ หนูจะเอาสีอะไรหนูก็เลือกเลยลูก โอเคอาหยิบมาเลยค่ะเอาสีนี้เหรอมา เอาสองมัดเหลือก็แบ่งให้เพื่อนไป ครบไปยังมีอะไรอีกต้องใช้อะไรอีกคะ ครบแล้วเนาะ
ธูปเทียนเนี่ยเขาเอา ธูปเทียนมีที่บ้านด้วย
อ่ะนี่ ครูให้ไปทำเองใช่ไหมครูไม่ได้ให้ซื้อแบบที่เขาทำขายใช่ไหม <laughs> จะทำได้ไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย อ่ะจ่ายตังค์ก่อนเท่าไหร่คะ60 บาท